เอาละครับบาทนี้ พี่ยักษ์จัดไปแล้วหนึ่งดอก <laughs> ตัวหนึ่งรุดแล้วแต่ว่าอย่าเฮ็ดอีกคือวางหันเด้อ <laughs> เอา ถ้าได้เห็นตัวปลาดอกเพิ่นอัดอยู่ กวน เมื่อกี้เรียนคักแท้เพิ่นเขาป้าเพิ่น
วันนี้เพิ่นอัดหนาโชว์ เพิ่นเฮ็ดหยัง หน้าได้อัดเพิ่นบ่
โอ้ป้วนนะครับปุ่นอยู่ปุ่นบึบบึบอยู่ปุ่น
โอ้โหกวนเพิ่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยกำลังเดียงเลยน่ะ น่าอยู่หนักกอบัวนี่มัน เอาเพิ่น
ตัวมันรวดก็อยู่บ่สูสีกันอยู่บ่นี่ นี่ไหน มาอ้ายขึ้นมาขึ้นมา มันแล่นมาแล้ว มาเฮาขึ้นมา เอามือตาครับมือตากันในท่านผู้ชมได้นี่ <laughs> อ๋อ
ยกเลยนะยกเลยนะยกขนาดนี้ บ้านไอ้นั่นเพิ่ง
ยันแล้ว
ยกเลยครับนั่น
มุดแล้วมุดแล้ว
มันขามตอนนั้นเห็นบ่
อ๋อ
ขามมันเล่นบ่
มุดเลยไปยังไงล่ะ
เฮ้ย
เอามันของสิ
ยกเห็นนะยกเอาขาดิขามา
เอาขั้นนี้ขึ้น
ขาดิขามา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปลง
ยกยก ยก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 ไป
ยกขึ้น
ยกไปน้อง
โอ้ยมันยังเนาะมันยุงมายังเถอะเนาะ
ยกไปยกไปยกยกขาดีแล้วนี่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 
มาหนาไฟแล้ว จากกลางน้อง
เอา เหรียญยังเนาะ
ยกไปยกไปยกไปเอาเพ่งขึ้นเนี่ย
รถถังรถถัง
รถถังฟังคน โดดดึบผมย่างเนาะโดดที่กลางน้องเนาะ
เอา วางเขาวางมาบานนี้
ยกยกอันเอาขึ้นแน่เอาขึ้นแน่เอาเอ็นขึ้นแน่เอาเอ็นขึ้นแน่
เอาขั้นนี้ขึ้นแน่
ของเอาเอ็นขึ้นแน่
เอา
ครับ
โอ้ไอ้รถถังโอ้โห
ยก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 ไว้หมุนขึ้นไป
มาบานนี้ โอ้ คอยเด้อคอยเด้อ
ผมเชิญหนากัน
เย็นใจเย็นใจเย็น โอ้บอกมันหลุดมันหันกับยีบ่สุนนี่บ่
ดำหางดำหางนะดำหางดำหางถอยเลยดำหางถอยเลย โอ้ยหักซ้ำ
หักครับ
เนี่ยบอกว่าดำหาง
ของแท้
ป้าดตัว
โดนมาแกล้งเนาะ
โอ้บัก5-6 โลนี่เด้นี่บ่หลุดเด้นี่
โอ้
โอ้ตัวนั้นก็บ่หลุดนี่บ่ตัวมันหลุดนี่แม่
โอ้ยอย่าว่าหา6 โลบ่อยู่แล้วนี่ เก็บ หักเลย
โอ้ คักแต่ว่าคือคักแต่ว่า สวิงจนมาหักเนาะ
บ่แม่นคนงัดเลย
เจ้
ถ้าสอนดำหางบ่เป็นหยัง
เอา
คนเห็นบ่ถือ
เออ
แม่น